อากาศร้อนๆแบบนี้ แม่วาขอมาแจกสูตรเครื่องดื่มง่ายๆ Honey Lemon โซดา บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เริ่มต้นเลยเนี่ย เราใส่น้ำแข็งก่อนเลย ตามด้วยนี่เลยตัวหลักของเรา น้ำหวานกลิ่น Honey Lemon เป็นสูตรคีโตของ Seasun เทลงไปได้ตามความชอบเลยนะ เยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลจ้า ตามด้วยมะนาวหั่นซีก เสร็จแล้วก็เทโซดาลงไปเลย บอกเลยว่าเมนูเนี้ยอร่อยแถมทำง่ายมากๆ ขอเพิ่ม Honey Lemon อีกนิดนึง เพราะเขามีคอลลาเจนสูงถึง สามหมื่นสามพัน มิลลิกรัมเลย ต่อไปขอทำโยเกิร์ต Honey Lemon ไว้ทานเล่นดีกว่า ใส่โยเกิร์ตลงไปเลย ตามด้วยกราโนล่าเยอะๆ เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยหอมลงไป ปิดท้ายด้วยน้ำหวานกลิ่น Honey Lemon ตัวนี้เลย แค่มีตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถ create เมนูให้อร่อยเพิ่มได้อีก ตัวนี้เขามีคอลลาเจน เป็นแบบ fish collagen tripeptide สามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไป ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นและอ่อนเยาว์ นอกจากจะได้ทานน้ำหวานที่ชอบแล้วเนี่ย ยังได้สุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วย Seasun เนี่ยเขามีน้ำหวานทั้งหมด สามสิบสอง รสชาติ เอาไว้วันหลังจะเอาสูตรเครื่องดื่มอื่นๆมาแจกอีกนะ